สวนสาธารณะวารีภิรมย์เขตคลองสามวา เป็นหนึ่งในสวนสาธารณะอีกหลายแห่งที่สร้างขึ้นตามนโยบายการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อให้เป็นปอดของกรุงเทพมหานคร แต่ในปัจจุบันด้วยกระแสของนักปั่นจักรยานที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กรุงเทพมหานครจึงเกิดแนวคิดในการสร้างเลนจักรยานขึ้นในพื้นที่สวนสาธารณะ ให้ได้ออกกำลังกายอย่างสดชื่นในพื้นที่สีเขียวทางจักรยานที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้มีความยาวราว สี่ กิโลเมตร ล้อมรอบบึงมะขามเทศและบึงสแกงาม สาม เดือน ซึ่งเป็นบึงในโครงการแก้มลิง ป้องกันน้ำท่วมในฝั่งตะวันออกของเมืองหลวง มีประชาชนนิยมปั่นจักรยานเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงเช้าตั้งแต่ตีห้าจนถึงเก้าโมง และปั่นกันอีกทีช่วงตะวันตกดิน ตั้งแต่บ่ายสี่โมงจนถึงเวลาปิดสวนสาธารณะ
เวลาช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงเช้าคนก็จะมาปั่นกันค่อนข้างเยอะบางทีก็มีเด็กๆบางทีเราปั่นเนี้ยบางทีถ้าเราขี่เร็วหน่อยเราก็ต้องระวังระวังคนที่ขี่ช้าๆแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ขี่ช้าๆนี่เขาจะขี่ด้านด้านชิดซ้ายนะครับคนที่ขี่เร็วๆก็จะอยู่ด้านขวาแต่ก็ไม่ควรจะขี่เร็วมากเพราะว่าบางทีช่วงคนเยอะก็อันตรายเหมือนกันก็ต้องต้องระวังครับ
ด้วยอากาศดีและเลนจักรยานมีความปลอดภัยกว่าบนท้องถนน ความนิยมปั่นจักรยานในพื้นที่สวนวารีภิรมย์จึงเพิ่มมากขึ้น กรุงเทพมหานครจึงมีโครงการปรับภูมิทัศน์ของสวนวารีภิรมย์ให้มีความทันสมัย มีห้องน้ำให้บริการ มีที่จอดรถเพิ่มขึ้นอีก สาม ไร่ จอดรถได้มากถึง สองร้อย คัน และทางจักรยานที่จะปรับพื้นที่บางส่วนเป็นทางวิบาก
คนที่ขี่ทางเรียบเนี่ยก็ต้องต้องเรียบจริงๆเพราะว่าถ้ามีทางวิบากเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีอุปสรรคมันไม่สามารถที่จะปีเอ่อขันเอ่อปั่นได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทางวิบากเนี่ยควรจะแยกแยกเป็นอีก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 ส่วนหนึ่งเพราะว่าคือเพื่อความปลอดภัยครับส่วนหนึ่งก็คือเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ
นอกจากการปรับภูมิทัศน์และเส้นทางจักรยาน จะมีการปรับพื้นที่ส่วนอื่นๆให้เป็นลานจักรยานเด็ก จัดกิจกรรมกีฬาทางน้ำ อาทิพายเรือ และจะจัดสรรพื้นที่สำหรับลานกิจกรรมอเนกประสงค์ เพื่อเป็นจุดชมวิวและเต้นแอโรบิกได้อีกด้วย ทั้งนี้จะมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าเพิ่มเติม เพื่อให้มีแสงสว่างในตอนกลางคืน และจะขยายเวลาให้ประชาชนใช้บริการได้ถึง สามทุ่ม สำหรับการปรับภูมิทัศน์คาดว่าจะใช้เวลาราวหนึ่งเดือน ส่วนการปรับเส้นทางจักรยานจะใช้เวลา หก เดือน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้สวนวารีภิรมย์เป็นสวนสาธารณะที่สามารถพักผ่อนหย่อนใจของคนกรุงฝั่งตะวันออก โดยเน้นการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพและปลอดภัยแบบครบวงจร นอกจากนี้กรุงเทพมหานครมีนโยบายที่จะพัฒนาสวนสาธารณะแบบเดียวกันนี้ที่บึงหนองบอน ซึ่งเป็นแก้มลิงขนาดใหญ่ โดยจะจัดสร้างเส้นทางจักรยานรอบบึงหนองบอน ระยะทาง ห้า กิโลเมตร รวมถึงนำกีฬาทางน้ำ และจัดสร้างอาคารสำนักงาน และเก็บอุปกรณ์ในการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา